ตานี
ฉันจะฆ่าแกนางผู้
เสียใจด้วยนะฉันตายแล้วฉันตายทีหลังแกแล้วที่สำคัญฉันไม่ได้ตายอุจจาระอย่างแกด้วย
หยุดเถอะครับหยุดเถอะครับนี่เมื่อไหร่จะเลิกทะเลาะกันเป็นเด็กๆสักทีครับ
ท่านก็บอกให้นางผู้มาเลิกยุ่งกับนี้สักทีสิ
นั่นน่ะสิ ทำไมต้องไปยุ่งกับตานีเขาด้วยครับ
นี่นางนี่ฉันยุ่งกับแกตรงไหนฉันชวนแกคุยดีๆแกนั่นแหละที่จิกหัวฉันมาลงตรงนี้แกหาเรื่องฉันทำไมฮะ
หาเรื่องชมพู่เขาทำไมตานี
ก็เพราะฉันเกลียดแกนางเพื่อนทรยศ
เขาบอกว่าคุณหนังเพื่อนทรยศครับ
หืมคำนี้ฉันต้องใช้เรียกแกมากกว่านางงูพิษ
เขาบอกว่าคุณนางงูพิษครับ
แค่นั้นยังไม่พอนะฉันเป็นคนชวนแกออกมาจากบ้านนอกชวนให้แกมาแชร์ค่าห้องกับฉันแต่แกมาแชร์แฟนกับฉันด้วยนางหน้าไม่อาย
เขาบอกว่าคุณหน้าไม่อายครับ
รู้แล้ว แกสิหน้าไม่อายแกสิแย่งแฟนฉันแกแกแย่งแฟนฉัน
หยุดเถอะครับหยุดครับหยุดหยุดหยุด
แก
ไม่ไหวแล้วขอชลิตเทวดาทีเถอะ เอ้า ดาวเรืองมาพอดี นี่ช่วยพาชมพู่เนี่ยเขาไปพักที่ห้องเธอชั่วคราวก่อนไป
ค่ะ มาม่าชมพู่
แต่นี้ นี่เธอก็เหมือนกันนะ เข้าไปพักที่ห้องเธอเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่งั้น ฉันจะทำโทษเธอ
โอ้ยท่านลำเกิงอ่ะ ไปก็ได้
อืม โอ้ย
พี่ผีครับ
โอ้โห เฮ้ย เสียงใครอีกอะ
ผมผมจอมทัพนะครับ ผมมีธุระสำคัญจะคุยด้วยครับ พี่พี่ผีครับ ไอ้ขุนไม่มีใครตอบเลยวะ
บอส เขาคงไม่ว่างอะบอสเราเรากลับดีกว่าป่ะบอสกลับกลับเลย โอ้ยบอส
ไม่ได้เว้ย เราไม่มีเวลาแล้วหรือว่าแกมีเงินให้นายประกรณ์นั้นปรับ
ไม่มีสิครับ
เอองั้นก็ช่วยกันเรียก
คุณผีครับคุณผีครับ